รู้ไหมคะ ชาหมักที่ดีต้องมีวิทยาศาสตร์ค่ะ เหตุผลเพราะอะไรล่ะคะ คือชาหมักนะคะ หรือว่าคอมบูชาเกิดจากการนำชาเขียวกับชาดำนะคะ มาหมักกับจุลินทรีย์ที่ดี สาม ชนิดค่ะ คือแลคติกอะซิติก และก็ยีสต์แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป เพื่อให้จุลินทรีย์ทั้งหมดเนี่ยค่ะใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนะคะ มันก็จะกินน้ำตาลเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในนั้น มันก็จะปล่อยกรดปล่อยสารต่างๆออกมามากมายทำให้มีความเปรี้ยวเพิ่มขึ้น เกิดแก๊สเพิ่มขึ้น ดังนั้นนะคะ การจะทานอาหารประเภทนี้ที่มีการหมักนะคะ ก็จะต้องอยู่ในห้องที่ปลอดเชื้อ ห้องที่ควบคุมอุณหภูมินะคะ เพราะถ้าเราหมักไม่ดีหรือดูแลไม่ดีนะคะ มันก็อาจจะกลายเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นตัวร้ายก็ได้ค่ะ เมื่อเรารับประทานเข้าไป ในการที่เราได้ทานคอมบูชาค่ะ ก็จะมีสารประโยชน์มากมายที่จุลินทรีย์ทิ้งไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโนวิตามิน บี นะคะโพสไบโอติก โปรไบโอติกนะคะ พรีไบโอติก และที่สำคัญนะคะ ก็จะมีพาราไบโอติกที่กำลังเป็นเทรนด์ใหม่ที่มา พาราไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ที่ตายแล้วเนี่ยแหละค่ะ ที่เราทานเข้าไป ซึ่งจะมีความปลอดภัยค่อนข้างมาก ถ้าคุณมีสุขภาพร่างกายที่เป็นโรคต่างๆอยู่หรือมีความเสี่ยงนะคะ ดังนั้นอย่าลืมมาลองทาน Mind Kombucha กันดูนะคะ เพราะว่า Mind Kombucha ค่ะ เป็นชาหมักที่ผ่านการวิจัยของมช.นะคะ รวมถึงแล้วยังหมักในห้องปลอดเชื้อควบคุมอุณหภูมิด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจปลอดภัยสบายใจได้ในการรับประทานคอมบูชาค่ะ